สวัสดีค่ะ เพจไทปลาบ่าพบโชคนะคะ นำท่านมาพบกับต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ เป็นไม้ประดับ ไม้ ยอดนิยมนะคะนำมาปลูก เพราะมีความสวยงามมีใบขนาดใหญ่ และมีความเชื่อว่าจะปลูก เสริมบารมีค่ะ ความร่ำรวยค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ นิยมปลูกหน้าร้านค้า เป็นไม้ ประดับค่ะ ปลูกโชว์ใบเพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะมีดอก ต้นนี้นะคะเลี้ยงมา อายุต้นประมาณ6 ปีนะคะ ค่ะความใหญ่ของเขา ในความสวยงามของใบค่ะ ใบก็จะใหญ่มีลักษณะเว้าลึกนะคะ มีเส้น ชัดเจนเลยค่ะ สีเขียวเข้มนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ปลูกไว้ในบ้านนะคะ แล้วจะมีดอกสวยงามนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ กลีบดอกจะเป็นสีแดงค่ะ แต่อันนี้กำลังตูมนะคะ ยังไม่ออก ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ใหญ่ เป็นต้นไม้ราคาแพงนะคะ มีหลอดออกมาด้วยหนึ่งบาทหนึ่งหลอด ก็จะมีดอกหนึ่ง ดอกก็จะออกตามซอก กลางนะคะดูสิ ก้านก็จะใหญ่มากค่ะ ก้านของใบ ใบก็จะใหญ่เข้ม สวยไหมคะ โอ้โหต้นใหญ่มากค่ะ เลี้ยงมา6 ปีนะคะต้นนี้ เป็นไม้สวยงามไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ไม้ฟอกอากาศค่ะ เขาจะไม่ค่อยมีต้นเล็กนะคะต้นเนี้ย ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์จะไม่ค่อยมีต้นเล็ก โอ้ใบบังกล้อง จะใช้ น้อยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นออก เนี่ยค่ะรากเขาก็จะ ใช้รากเป็นการเพาะชำก็ได้นะคะ สำหรับคลิปหน้าเพจไทปลาบ่าพบโชคจะนำมาพบกับต้นไม้มงคลชนิดไหน โปรดกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนไทยคลิปนะคะ เศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ